คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะเรามาดูกันเลยนะคะเพื่อนๆ แนวทางรัฐบาลไทยงวดที่แล้วนะคะวันที่สิบเจ็ดเดือนมกราคมปีหกสี่นะคะสูตรเลขล็อกตามกำลังวันค่ะเลขออกวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆเราเข้าตัวกลับนะคะ ห้าเก้านะคะเพื่อนๆบนออกเก้าห้านะคะ เราไปตามกันต่อเลยค่ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่นะคะเพื่อนๆ สูตรเลขล็อกตามกำลังวันนะคะ หวยออกวันจันทร์นะคะเพื่อนๆ หวยออก วันจันทร์ สูตรเลขล็อกตามกำลังวันนะคะต้องจะแบ่งออกเป็นบนและล่างเลยนะคะเพื่อนๆบน จะมีเลขดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่งห้าค่ะ สามสี่นะคะ สี่เจ็ดค่ะ ห้าห้านะคะ แปดสาม แปดเก้านะคะ ส่วนล่างนะคะเพื่อนๆล่างมีเลขดังต่อไปนี้นะคะสองสามนะคะ สองเก้า สี่สี่เลขเบิ้ลนะคะเพื่อนๆ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ตัวสุดท้ายก็คือแปดแปดค่ะเลขเบิ้ลนะคะ งวดนี้นะคะเพื่อนๆต้องชอบเลขนี้ค่ะ แปดแปดด้วยนะคะ ต้องชอบเลขเบิ้ลสองตัวนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ตัวนี้นะคะ เราไปดูกันนะคะเพื่อนๆมีต้องมีสี่เลขอมตะนะคะมาฝากด้วยนะคะ สี่เลขอมตะ สี่ตัวนี้นะคะเพื่อนๆจะมีอยู่ในหกตัวในรัฐบาลไทยนะคะเพื่อนๆมีเลขสี่ เลขแปด เลขศูนย์แล้วก็เลขสามนะคะ ทำไมถึงเป็นสี่เลขอมตะนะคะเพื่อนๆงวดประจำวันที่สิบเจ็ดเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะเลขออก สามแปดสี่ สามเก้าห้านะคะแล้วก็หนึ่งห้านะคะเลขท้ายสองตัวเนาะ เลขสี่นะคะเพื่อนๆเลขแปดค่ะ เลขสามนะคะ นี่คือสี่เลขอมตะนะคะเพื่อนๆต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญนะคะทำบุญกับพระในบ้านได้บุญที่สุดค่ะ วันนี้นะคะต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย